น้ำหนึ่งนะครับ
ตั้งใจหุ่นผอมๆเข้ามาแล้ว
สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันนะครับหัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุมอีกแล้วครับ โอเคเช้านี้เดี๋ยวเราจะใช้ดริปทองเหลือง ในการดริปกาแฟนะครับโอเค กาแฟที่ผมใช้วันนี้เป็นของปางขอนครับ โอเค เดี๋ยวเราต้มน้ำและเราไปบดกาแฟกันครับ สักครู่หนึ่งครับ ขั้นแรกก็ บดกาแฟกันก่อนนะครับ
แน่นอนว่า ตั้งสติกันอยู่ของศาสตร์จริงๆอยู่แล้วนะฮะ
นี่กาแฟประมาณนี้นะครับ
ทำได้ดี
บดกาแฟกันสักครู่ครับ โอเค บดกาแฟเรียบร้อยนะครับแต่ตอนนี้ก็ น้ำร้อนก่อนนะครับใส่ลงใน กาดริปเรา เดี๋ยววัดอุณหภูมิไปด้วยเลย
เหลือแค่4ที่ว่างเท่านั้นนะคะ
โอเค รออุณหภูมินะครับประมาณสัก95องศา ช่วงนี้ก็ได้กาแฟมาแล้วครับ
ไทยแลนด์
สาวงามจากรัสเซียครับผม
โอเค แต่ขั้นแรกผม แบเอิร์กอาร์ก่อนนะครับสักครึ่งช้อนชา ใส่ลงไป
วัย 18 ปีจากรัสเซียนะครับ
แล้วก็ ใส่กาแฟได้เลยครับ
ฝากหน้าไทยครั้งนี้ก็
อายุ18 ปีเท่านั้นค่ะ
หุ่นอย่างนี้ไทยก็ต้องเข้าได้ดิวะ
จะสูงมาก
โอเค เรียบร้อยนะครับ อุณหภูมิได้แล้ว
สาวงามจากชิลีครับ
ไป บูมกาแฟกันครับ
โบลิเวีย อายุ 20 ปีค่ะ
โหหน้าตามั่นมาก
เจ้าของเสียงทรงพลังนะครับผม
โอเค บูมกาแฟสัก30วินะครับ
เพลงอะไรเรื่อง
โอเค
ฟิลิปปินส์เวียดนามอะไรไปไหนหมดคือมัน
น้ำหนึ่งนะครับ
ตั้งใจเอาหุ่นผอมๆเข้ามาแล้ว
ว่างามสุดๆทั้งสาวงามและข้าราชการด้วย
ครีมมาจัดเต็มครับ รอกาแฟลงสักครู่นะครับ น้ำสุดท้ายนะครับ
ไม่ได้แล้ว
โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวกาแฟลงหมด และเรามาทานกาแฟกันนะครับ หัวกลมชงกาแฟ ชงกาแฟณวังศิลาเทพเมืองปทุม กาแฟปางขอนดริปทองเหลือง กาดริป และเตา APG พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ เก่งนะครับ สวัสดีครับ โอเค ผมได้กาแฟมาแล้วนะครับ เช้านี้เป็นกาแฟของปางขอนครับ ผมชง ปางขอนกับใบเอิ๊กอ๊ากนะครับ โดยใช้ดริปทองเหลืองในการดริปกาแฟ หอมกรุ่น ชิมกันดูครับ โอ้โหสดชื่น ไม่ติดขม ไม่ติดเปรี้ยว ความหวานของกาแฟ รสชาติกลมกล่อมดุดัน ยิ่งมีใบเอิ๊กอ๊ากเข้าไปผสมด้วยแล้วมันรสชาติมัน หวานขึ้นอีกระดับหนึ่งเลย โอเคครับ หัวกลม ชิมกาแฟครับยามเช้าพรุ่งนี้เจอกันใหม่